ได้ทีวีใหม่มา สี่สิบห้า นิ้วนะครับผมอ่ะแต่เอ๊ยยังไงเนี่ยไม่มีขาตั้งโอ้ยจะทำยังไงดีเนี่ยครับ วางพื้นดีไหมเนี่ย ล้มสิเออล้มสิเออยังไงดีเอ๊ะอะหรือว่าเราจะติดกำแพงนี้อ่าลองดูนะครับว่าเราจะติดกำแพงกันยังไงนะฮะมาชมกันดีกว่าครับ คือขาแขวนทีวี SC สองศูนย์เก้า นะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันนะตัวแรกก็คือตัวยึดทีวีชักแขวนกับโครงหลักนะครับผมต่อไปคือชุดน็อตนะครับโอ้โหมีให้มากมายเลยนะครับ พร้อมใช้งานตัวสุดท้ายคือตัวหลักนะครับผมตัวนี้ไว้ยึดกับกำแพงแล้วก็เป็นตัวที่แขวนนะครับ จะมีสองขานะครับผมแข็งแรงแข็งแรงส่วนวิธีติดตั้งก็ง่ายๆนะครับผมเราเจาะรูที่กำแพงก่อนนะครับถ้าไว้ที่กำแพงแบบนี้เจาะรูไปเลยแล้วก็ใส่พลุเข้าไปแล้วก็ขันน็อตให้แน่นๆนะครับแนะนำว่ามีกี่รูเราก็ใส่ไม่ให้หมดเลยนะครับ พอเราติดตั้งตัวหลักเสร็จแล้วเราก็มาดูที่ทีวีกันนะครับ จะมีรูสี่รูแบบนี้ไว้ติดตั้งตัวต่อไปนะครับผมเป็นตัวขาแขวนตัวนี้นะครับ ยึดไปตามที่นิ้วผมชี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้น็อตเนี่ยครับผมน็อตที่เขาแถมมาให้ใส่เข้าไปแล้วก็ขันให้แน่น ๆเลย เมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็มาแขวนได้นะครับ ผมด้านล่างจะมีน็อตอยู่นะครับ ขันให้แน่นๆเพื่อความปลอดภัยนะครับ ปรับซ้ายขวาก้มเงยก็ได้ เอาไปลองใช้ดูนะครับ